รายการลับคมธุรกิจ โดยดร.นงนาถ หานวิไล
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังคุณผู้ชมคะต้อนรับเข้าสู่ช่วงของรายการลับคมธุรกิจ มิติข่าว 90.5 กับแอดนงนาถ หานวิไลค่ะสำหรับวันนี้ค่ะก็เป็นวันที่หลายท่านอาจจะอยู่ที่บ้าน ทำตัวสบายๆในวันนี้นะคะก็เลยนำเรื่อง ที่เรียกได้ว่าเป็นเรื่องของสุขภาพเป็นเรื่องที่ฟังเพลินๆแล้วก็อาจจะได้ไอเดียอยากจะได้ข้อคิดนะคะในเรื่องของการทำธุรกิจในยุคดิจิทัลแล้ววันนี้ก็เป็นธุรกิจเกี่ยวกับการปลูกผักนะคะหรือถ้าจะเรียกให้ใหญ่โตก็คือธุรกิจการเกษตรนะคะซึ่งมีโมเดลที่น่าสนใจมากค่ะคุณผู้ฟังคุณผู้ชมนำมาฝากกันในเบรกที่2ของรายการนะคะสำหรับ Business Model หรือว่าโมเดลธุรกิจของ noBitter นะคะซึ่ง noBitter เป็น ฟาร์มปลูกผักปลอดสารพิษนะแต่ว่า เขาใช้เรื่องของเทคโนโลยีดิจิทัล มาเกี่ยวข้องกับการผลิตนะคะการตลาดทุกสิ่งอย่างเลยแล้วก็ได้พิสูจน์แล้วนะคะว่าประสบความสำเร็จระดับหนึ่งแล้วแล้วก็ที่สำคัญคือที่เรียกว่าว้าวมากเลยก็คือเป็นการปลูกผัก ในใจกลางเมืองหลวงกรุงเทพมหานครนี่แหละนะคะซึ่งหลายท่านอาจจะเคยได้ยินที่ว่ามีการปลูกผักที่สยามสแควร์อะไรแบบนี้นะคะก็นี่แหละเป็นเจ้าเดียวกันนะสำหรับ noBitter นะคะวันนี้ค่ะเราจะคุยกับทางดร.อุดมธิปกไพรเกษตรนะคะเรื่องน่าสนใจยิ่งนะสำหรับ noBitter ค่ะเป็นโมเดลใหม่เลยนะคะสำหรับธุรกิจเกษตรยุคดิจิทัลนะเป็นการปลูกผักในใจกลางเมืองซึ่งหลายคนได้ทราบมาแล้วนะคะว่าเขาปลูกที่สยามสแควร์ด้วยซ้ำไปเดี๋ยวเรามาพูดคุยนะคะว่าประสบความสำเร็จแค่ไหนอย่างไรนะคะแล้วก็ใช้ในเรื่องของเทคโนโลยีต่างๆมาช่วยในการทำอะไรยังไงบ้างค่ะไปสวัสดีพูดคุยกับทางดร.อุดมธิปก ไพรเกษตรกันเลยค่ะตอนนี้อยู่กับเราในรายการแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ดร.อุดมธิปกค่ะ
สวัสดีครับ ได้ยินเสียงผมไหมฮะ
ได้ยินชัดเจนค่ะโอ้โห
ครับสวัสดีครับ ดรนงนาถหาญวิไลครับ
แบ็ค <laughs> สวัสดีค่ะ
สวัสดีพี่แอดต้องจริงๆ <laughs> สวยไหมฮะบรรยากาศสวย
background สวยงามมากเลยค่ะ ค่ะ
ครับ
ค่ะด้วยความยินดีนะคะเอาละค่ะนะอย่างที่เกริ่นนำไปกับคุณผู้ฟังคุณผู้ชมนะคะตอนนี้เรากำลัง ไลฟ์อยู่ที่เพจมิติข่าวนะไม่ทราบมีคำถามอะไรมาบ้างเดี๋ยวค่อย ถามกันตอนท้ายละกันช่วงนี้มาเรียนถามคุณรวมก่อนละกันอยากให้เล่าเรื่องของโมเดลของ noBitter เนี่ยนะคะว่าทำยังไงนะโมเดลธุรกิจที่ว่าปลูกผักเป็นฟาร์มผักอยู่ในใจกลางเมืองเนี่ยค่ะ
ครับ
ค่ะ
จริงๆแล้ว ตัว noBitter เองเนี่ยก็ นับอายุก็วันนี้ก็ปีที่4แล้วนะครับ
ค่ะ
ก็ ถือว่าผ่านช่วงเริ่มต้นมาแล้วนะครับ ตัว noBitter เนี่ยเกิดจากเพื่อนๆนะครับ ที่อยู่หลากหลายวงการนะฮะสี่ท่านนะครับ มี แนวคิดว่าไอ้ธุรกิจเนี่ยมันน่าจะหาอะไรทำร่วมกันนะครับเพราะว่าหลายท่านเนี่ยก็มีงานประจำนะครับแล้วก็เป็นเจ้าของธุรกิจครับในแวดวงการเงิน2คน นะครับแล้วก็อยู่ในแวดวงทางด้านไอทีทางด้านสตาร์ทอัพ2คนนะครับเป็นฝั่งหลัง นะครับคือฝั่งทางด้านไอทีสตาร์ทอัพ นะครับแล้วก็ เราก็ปัญหาหนึ่งที่เราเห็นกันคือว่าเวลาเราอยากทำธุรกิจเนี่ยเราก็จะมองว่าเอ๊ะมันมีอะไรน่าทำ สิ่งที่เรามองก็คือว่ามันมีตึกรามบ้านช่องเนี่ย ที่เป็นที่ว่างอะครับริมถนนอยู่ค่อนข้างเยอะเราก็ต้องปล่อยทิ้งไว้
อืม
นะครับอันนั้นเป็นจุดเริ่มต้นเลยครับพี่แอดก็คือ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
เราก็มองว่าเฮ้ยถ้าเราอยากจะทำอะไรธุรกิจที่มันเป็นบนที่มันเป็นตึกร้างต่างๆเนี่ยซึ่งมันไม่ได้ใช้ประโยชน์เลยเนี่ยทำอะไรดี
อืม อืมหือ
นะครับก็เลยบอกว่าเฮ้ยลองปลูกผักกันไหม
อืมหือ
เริ่มต้นอย่างนี้เลยครับลองปลูกผักกันไหม
ปลูก ปลูกผักบนตึก ห้องแถวตึกร้างทั้งหลายซึ่งช่วงโควิดนี้ก็น่าจะมีเยอะเลยทีเดียวนะ
บนตึก ครับ
<laughs> ค่ะ
จริงๆ ตอนนั้นที่เราคิดเนี่ยเพราะว่าเราเองเนี่ยต้องเดินทางสัญจรผ่านรถไฟฟ้าทุกวันแล้วเราก็เห็นว่า ไอ้ตึกร้างที่มันอยู่ริมถนนนะ
อืม
ครับมันมีเยอะเพราะว่ามันทำประโยชน์ไม่ได้เพราะว่าเนื่องจากว่า ในแง่ของภูมิเศรษฐกิจมันเปลี่ยนไป
อืม
การเดินทางสัญจรเปลี่ยนไปเพราะฉะนั้นตึกพวกนี้ ขายก็ไม่มีคนซื้อ นะทำประโยชน์ก็ไม่ค่อยจะได้นะครับอันนี้เป็นจุดเริ่มต้น
อืม
เสร็จแล้วเนี่ยเราก็มาลองดูว่าถ้าปลูกในตึกเนี่ยมันมีเทคโนโลยีอะไรในการปลูกบ้าง นะครับ
อืม
วิธีการปลูกที่ดีที่สุดก็คือในตึกเนี่ยก็ในลักษณะที่เป็น indoor farming นะครับก็คือปลูกในตึกเป็น vertical farm ก็คือว่าปลูกเป็นชั้นๆนะครับปลูกเป็นชั้นๆเอ๊ะแล้วถ้าเราปลูกในตึกเนี่ยมันจะเอาดินมามันก็คงไม่สะดวก
อ่าจะเอาดินมาจากยังไงแล้วหอบดินขึ้นตึกนี่ก็น่าจะเป็นเรื่องใหญ่อยู่นะ
เพราะฉะนั้น มัน ใช่ หอบดินขึ้นตึกไม่ หอบดินขึ้นตึกไม่น่ามีปัญหาแต่ว่าการจัดการเรื่องเปลี่ยนดินหรืออะไรต่างๆเนี่ย
อ่ะ โอ้จะทำยังไงเนาะ
มันอาจจะ วุ่นวายแล้วก็ ถ้าใช้ดินเนี่ยเราอาจจะปลูกหลายๆชั้นไม่ได้อย่างเงี้ยครับในพื้นที่หนึ่งเหมือน
อ๋อ ค่ะ
ด้านหลัง background ผมนะฮะก็คือว่า
อืมอืมอืมค่ะ
เพราะฉะนั้นเลยก็ต้องปลูกในลักษณะที่เป็นไฮโดรโปนิก มันมีที่มาที่ไปที่แบบนี้
อืม อืม
เริ่มต้นเนี่ยเราก็ปลูกหลายๆอย่างเลยครับพี่แอด
ค่ะค่ะ
ปรากฏว่า fail
<laughs> ช่วงแรกนี่ปลูกผักอะไรบ้างคะ
แต่ โอ้ตอนนั้นเนี่ยเอาว่า แม้แต่ถั่วงอกยังทำเลยพี่ อะไรก็ตามที่ปลูกแล้วเนี่ยมันได้แต่ก่อนที่เราเลือกปลูกเนี่ยเราเลือกทำเลก่อน
ค่ะ
ความสนุกมันอยู่ตรงที่ว่า เราเลือกทำเลในการปลูกก่อนนะก่อนไปเลือกผักก็ปรากฏว่า
อืม ค่ะ
partner คนหนึ่งเนี่ยนะครับ มีที่อยู่กลางสยาม
อื
เปิดเป็นในแง่ของco-working
ม
space
อืมค่ะ
ครับแล้วก็มีชั้นหนึ่งชั้นบนสุดเนี่ยมันว่าง จริงๆก็มีคนไปใช้หรอกแต่ว่ามันก็ใช้ไม่ได้เต็มที่ ก็เลยมองว่าเฮ้ยถ้างั้นเนี่ย ในฐานะที่เราทำการตลาดเนี่ยเราก็มองว่า ถ้าเราไปใช้พื้นที่ตรงนั้นเป็นที่ปลูกที่แรก
อืมอืม
น่าจะดีน่าจะดีเพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยคนก็จะสงสัยว่าเอ๊ะทำไมไปปลูกผักกลางสยามได้
อืมอืม
นะครับเพราะฉะนั้น พอเราได้ทำเลนะครับเราก็ไปทดลองปลูกอย่างที่เรียนพี่แอดว่ามัน fail เยอะ fail เยอะนะครับ
ค่ะ
fail จนกระทั่งแบบเฮ้ยจะท้อแล้วอะนะปลูกผักแล้วมัน fail คำว่า fail ในที่นี้คือตอนนั้นเนี่ย ขายได้ แต่ไม่ได้กำไร
โอ้ทำงานฟรีเลยนะไม่ได้กำไรนะคะ
ขายได้
ค่ะ
ขายได้ผลผลิตมีแต่ ตลาดไม่ได้
อื
เพราะ
ม
ว่าในแง่ของคนซื้อเนี่ย คือถ้าเราไปคิดในแง่ของต้นทุนค่าน้ำค่าไฟค่าเช่าค่าตึกอะไรเงี้ยมันก็ไม่คุ้มไง
อืม ที่จะบอกว่าขายไม่ได้เลยเพราะว่ายังไงมีความหลากหลายของผักเกินไปหรือว่าขายแพงหรือยังไงหรือว่ายังไงคะ
เออ คือหนึ่งคือราคาแพง
อืม
ราคาแพงเพราะว่าต้นทุนมันสูงอย่าลืมว่าเกษตรกรบ้านเราเวลาปลูกผักอะพี่
ค่ะ
ผมไม่คิดค่าที่ดิน
ใช่ค่ะมันเป็น
เกษตรไม่คิดค่าแรง นะครับเกษตรกรบ้านเราเนี่ยไม่คิดค่าที่ดินไม่คิดค่าแรงเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาเวลาปลูกผัก
ค่ะ
ปลูกผลไม้ เขาถึงถูก ไหม
อืม
ถัดมาก็คือว่า ราคาสินค้าเกษตรเนี่ยมันถูกกำหนดจากตลาด ผู้ประกอบการเนี่ยที่เป็นเกษตรกรไม่สามารถกำหนดราคาเองได้
เกษตรกรก็ถึงได้แบบอะไรยังคงยากจนอยู่
ใช่เพราะฉะนั้น
<laughs> รายได้ รายได้ไม่คุ้มค่าผลิตในซ้ำบางครั้ง
เวลา ผมจะขายผักเนี่ยผมก็ต้องไปดูว่าในตลาดขายอยู่เท่าไหร่ผมขายแพงปุ๊บคนก็ไม่ซื้อ
อืม
อ่านะฮะ ตอนนั้นก็ผ่านมาได้สักครึ่งปีแล้วล่ะ ก็ท้อกันว่าเออเราจะทำอย่างไร ทีนี้พอดีว่ามีเพื่อนคนหนึ่งเนี่ยที่เป็น founder อยู่ เขาเองก็ ปลูกผัก ที่บ้านคือต้องเรียนว่าเราสี่คนเนี่ยไม่มีใครมีพื้นฐานเกษตรกรเลย
มีแต่นักเทคโนโลยีทั้งหลายนะนักการตลาดนะเออ
นะครับ ใช่นักการเงินนักเทคโนโลยีนักการตลาดนะครับ ตอนเราศึกษาเราก็ไปศึกษาเทคโนโลยีการปลูก นั่นต้องบอกว่าเราเนี่ย ไม่ได้สร้างเทคโนโลยีใหม่เราใช้สิ่งที่มีอยู่ในตลาด
อืม
นะครับ
ค่ะ
ทีนี้เพื่อนเนี่ยเขามีการทดลองปลูกผักที่บ้านทานเองครับพอดีเขาก็เป็นคนที่ทานผักค่อนข้างเยอะ นะครับแต่ก็ทดลองปลูกในลักษณะที่เป็นสเกลแบบปลูกในบ้านนะพี่มันก็ไม่ได้เยอะมาก
ปลูกหลังครัวอะไรข้างบ้านอะไรอย่างนี้นะอ่า
ใช่ครับ พอดี ว่าตัวเขาเองเนี่ยครอบครัวเขาเนี่ยมีท่านหนึ่งเนี่ยป่วย ครับเขาก็เลยสนใจผักที่มี รักษาผู้ป่วย ครับก็เป็นที่มาของผักเคล เราก็ไปดูว่าผักเคลเนี่ยมันมีคุณสมบัติโอ้มีคุณประโยชน์เยอะมาก
อ๋อ
นะครับมีสารต้านอนุมูลอิสระนะครับมี ไฟเบอร์สูงแคลเซียมสูง
อืม อืมค่ะ
นะครับซึ่งเป็นคุณประโยชน์ของผักเคล
มีหลายอย่างเลยที่คนไทยเรียกคะน้า
ไปอีก
คะน้าใบหยิกใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
เราก็เลยไปดูว่าเฮ้ยเราเคยผิดพลาดไม่ดูตลาดก่อนเพราะฉะนั้นตอนเนี้ย ด้วยเงินที่มันเหลือน้อยลงเนาะพี่แอดเพราะว่าเราก็หุ้นกันทั้งหมด4คนเนี่ย
<laughs>
ลงเงินกันรวมกันล้านหนึ่งใช้ไปแล้ว
โอ้เป็นล้านเลยนะเอ้ยลงทุนปลูกผักเป็นล้านเลยนะเนี่ย
จริงมันเป็นเรื่องของการ มันถ้าไม่เฟลช่วงแรกมันก็ไม่ถึงหรอกพี่แอด
ค่ะ
<laughs> มันลงทุนเรื่องของการทำโครงสร้างไงมันต้องไปทำ
ค่ะค่ะ ก็เรียกว่าเป็นการเรียนรู้แล้วกันนะเรียนรู้ในเรื่องเบื้องต้น
เรียนรู้ผิดพลาดมันความผิดเป็นครูอ่ะพี่
พอมาเจอผัก
แล้วก็ เทล
คะน้า
ไปอีก
ใบหยิกนะแคลแล้วเป็นไงคะ
เราก็เลยไปดูว่า ตลาดเนี่ยมันมี demand ไหม
ค่ะ
ปรากฏว่าตลาดมี demand ค่อนข้างเยอะ เราดูว่าเราหา demand จากตลาดเนี่ยหาจากออนไลน์ เราไปดูว่ามีคนค้นคำนี้ บนโลกออนไลน์เนี่ยเยอะไหมเราก็เข้าไปดูผ่าน Google มันก็จะมี เครื่องมือที่ช่วยในการหาคำค้นได้
อืมอืม
เราก็ไปหา ว่าบน Facebook เนี่ยมีคนสนใจ
ค่ะ
ครับ ผักเคลหรือผักเพื่อสุขภาพเนี่ยเยอะไหมก็ปรากฏว่าเยอะ
อืม
แล้วเราก็เลยไปเดินในซูเปอร์มาร์เก็ตเลยว่า ไอ้ผักเคลที่มีขายอยู่ในซูเปอร์มาร์เก็ตมีไหมตอนนั้นนะ ผมว่ามีแล้วส่วนใหญ่เนี่ยนำเข้าจากต่างประเทศ
ค่ะ
ราคาเนี่ยตกกิโลเป็นพัน
ค่อนข้างสูงอ่าค่ะ
กิโลเป็นพัน
ค่ะ
อันนี้เลยกลายมาตัดสินใจว่าโอเค เลิกปลูกอย่างอื่น เพราะอย่างอื่นมันขายไม่ได้หรือ
อืม
ขายแล้วขายในราคาถูกมาปลูกผักเคลดีกว่า
อืม
พอเราเริ่ม
ก็คือว่าที่คิดตอนนั้นคือว่าการปลูกผัก เคลเนี่ยคือได้ราคาทำราคาได้แล้วก็ความต้องการก็เยอะด้วยแล้วก็อาจจะเป็นกลุ่ม
ทำราคาได้ เยอะ
AB ด้วยใช่ไหม
ใช่ครับกลุ่ม AB แล้วก็
อ่า
เราเองเนี่ยสามารถทำ storytelling คือทำเล่าเรื่อง เพราะเราปลูกกลางสยามใช่ไหมปลูกในลักษณะปลูกในตึก
อืม ใช่
บวกกับผักเคลที่มันมี
ค่ะ
story ของมันเอง
อ่าฮะ
ก็ match กันพอดีพอ หลังจากปลูกเนี่ยประมาณสัก40กว่าวัน45วันก็ได้ผลผลิตออกมา พอได้ผลผลิตออกมาเริ่มต้นขายเราก็ขายออนไลน์
อ่า ค่ะ
ขายผ่าน Facebook Page นะฮะขายผ่าน Facebook Page ก็มีคนซื้อแล้วบอกต่อ คราวนี้ก็มีคนมาสัมภาษณ์
อืม
มันก็เลยกลายเป็นกระแสว่าเอ้ยปลูกผักกลางสยาม
อืมอืม
ใช่ไหมปลูกผักเคลกลางสยามขายออนไลน์
อันนี้ก็เรียกว่าเป็นไอ้ Talk of the Town เลย เนาะ
Talk of the Town ครับก็เลยเป็นที่มาที่ไปที่มันประสบความสำเร็จก็นำไปสู่เรื่องของความสนใจใช่ไหมครับผลผลิตก็
อ่า ค่ะ
ต้องจองกันอ่ะพี่จองกันล่วงหน้า2 สัปดาห์
เอาเหรอคะ เอาขนาดนั้นเชียวโอ้โหมาถูกทางนะ
ตอนนั้นนะ ตอนนั้นเนี่ยเพราะว่าคือผลผลิตมันไม่มากอ่ะใช่ไหมครับเพราะว่ามันก็ปลูกกลางสยามเราก็เลย
ค่ะ
หลังจากนั้นเราก็เลย
เป็นความตั้งใจให้แบบว่าน้อยๆหรือเปล่า
ก็
<laughs> ค่ะ
มันก็มีผลนะครับเราก็นำมาสู่ประเด็นก็คือว่าเราก็เลย
ค่ะ
ระดมทุ
อือหือ
นในการทำธุรกิจนะครับก็คิดแบบสตาร์ทอัพ
ค่ะ
แล้วก็ระดมทุนได้มาก้อนที่2 10 ล้าน ครับ 10 ล้านพอได้มา 10 ล้าน
อืม โอ้สเกลใหญ่นะเนี่ย10 ล้านเลยนะ
แต่10 ล้านพี่แอดแลกกับหุ้นแค่ 10% แปลว่ามูลค่าบริษัทเนี่ยจาก1
ค่ะ
ล้านบาทเนี่ยกลายเป็น100 ล้านทันที
อ่า
ทันทีเลยเพราะว่าคนเห็นโมเดลมันน่าสนใจ
อืมอืม
ปลูกผักเคลแล้วตอนนั้นเนี่ยเราก็ เริ่มทดลองหลายอย่างนะ
ค่ะ
ทดลองในแง่ของการแปรรูปทดลองนู่นนี่นั่น
อืม
เราก็บอกนักลงทุน กลุ่มแรกว่า ถ้าลงทุนกับเรานะครับเราจะทำอะไรบ้าง
อื
ครับ
ม
ตอนนั้นเราก็ไปขยายพอได้เงินปุ๊บเราก็ไปขยายที่มหิดลศาลายา
ค่ะ
นะครับ ไปขยายเช่าตึกเพิ่มตรงสาธุประดิษฐ์ นะครับแล้วก็เช่า
มีเงินแล้วนะก็ขยายได้
ตึกเพิ่มก็ขยายได้
อ่าค่ะ ค่ะค่ะ
แล้วก็ทำขยายได้แล้วก็ทำโมเดลต่างๆให้เกิดขึ้นได้
ค่ะ
ประกอบกับที่สยามเนี่ย
นะคะ
มันครบสัญญาเช่า
อืม
นะครับเราก็ ตัวเพื่อนที่ทำ co-working space ก็คืนพื้นที่ไป ครับแต่จริงๆเราก็ทาง จุฬาเองเนี่ย ซึ่งเป็นเจ้าของพื้นที่เนี่ยได้คุยกัน นะครับว่าจะได้พื้นที่อื่นแต่เนื่องจากพอโควิดมันก็เลยชะลอไป
อืม ค่ะ ตอนนี้ก็เลยตอนนี้ปลูกที่ไหนบ้างคะ
ตอนนี้ปลูกที่มหิดลศาลายาในมหาวิทยาลัย
มหิดลศาลายานะคะ
ใช่ครับแล้วก็ใน
ค่ะ ที่เดียวเหรอคะที่ไหน
มีที่สาธุประดิษฐ์ ครับ
สาธุประดิษฐ์นะคะอืม
สาธุประดิษฐ์เป็นตึกแถวครับ
ค่ะ
แล้วก็ที่ตรงศรีด่านนะครับ
อืม
ศรีนครินทร์นะฮะศรีนครินทร์ศรีด่าน
ค่ะค่ะ ตอนนี้ก็มีฐานผลิตอยู่3 ที่นะคะ
ครับก็ สามแปลง ใช่ครับสามแปลง
ค่ะแต่ว่าคุณผู้ฟังคุณผู้ชมก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าเอ๊ะการปลูกผักบนตึกอย่างเงี้ยนะปลูกใจกลางเมืองอ่ะมันต้องใช้เทคโนโลยีมาช่วยยังไงบ้างค่ะ
จริงๆหลักๆเลยในแง่ของตัวเทคโนโลยีเลยต้องเรียนพี่แอดก็คือว่า มันเป็นการปลูกอย่างเราเนี่ยเราเป็นการปลูกในลักษณะที่เป็นindoor farming เพราะฉะนั้นเนี่ยผักก็จะไม่ได้แสงอาทิตย์ พอผักไม่ได้แสงอาทิตย์เนี่ยสิ่งที่เราให้แสงสว่างกับผัก
อืม
ก็คือใช้หลอดไฟนะที่เห็นสว่างด้านหลังผมเนี่ยพี่แอดก็จะเห็นว่ามันเป็นหลอดไฟ
ค่ะค่ะ ใช้หลอดไฟแทนแสงอาทิตย์นะคะค่ะ
ใช้หลอดไฟเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ใช้หลอดไฟเนี่ยแทนแสงอาทิตย์ให้กับผัก ทีนี้ผักแต่ละประเภทเนี่ยต้องการแสงเนี่ยที่ไม่เหมือนกัน
ค่ะ
อันนี้เราก็มีการทำวิจัย เรื่องแสง
อืม เคลต้องการแสงเยอะไหมคะ
ที่ให้กับ จริงๆต้องการแสงเยอะไหมจริงๆเราก็เปิด ประมาณ12ชั่วโมงอ่ะ10 ถึง 12ชั่วโมง
อืม
ก็เหมือนกับการเปิดให้พืชได้รับแสงเพียงแต่ว่าความ
ค่ะ เขาได้ปรุงอาหารได้อะไรอย่างนี้เนาะอ่า
ใช่ใช่เพียงแต่ความถี่ของแสงอ่ะพี่
ค่ะ ค่ะค่ะค่ะ
ความถี่ของแสงเนี่ย
อาจมีต้องใช้เทคโนโลยีด้านแบบแสงสว่างแล้วอย่างการ control พวกน้ำพวกอะไรอย่างนี้อะไร
แสงสว่าง เรื่องน้ำด้วยเพราะว่าเราเป็นการให้ปุ๋ยเนี่ยผ่านระบบน้ำเป็นไฮโดรโปนิกไม่เพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
พืชเนี่ยก็อยู่บนน้ำนะครับยึดกับราง นะครับยึดกับรางแล้วก็ให้รากของมันเนี่ยดูดน้ำนะครับในน้ำนั้นเนี่ยก็ใส่ปุ๋ยลงไป
อืม อืม ค่ะ
ครับซึ่งเทคโนโลยีพวกนี้ไม่ซับซ้อน
อืม
นะครับแล้วก็ในแง่ของเราเองก็ปลูกเป็นชั้นเนี่ยประมาณ3ชั้น4ชั้นขึ้นกับความสูง เพราะนั้นผักเนี่ยมันสูงประมาณสัก
ค่ะ
เกือบเกือบฟุตอ่ะ
อืม
เริ่มต้นมันก็เล็กๆแล้วมันก็โตขึ้นเรื่อยๆเพราะฉะนั้นเราก็ต้อง
ค่ะค่ะ ค่ะ สรุปแล้วใช้เทคโนโลยีมา control เรื่องการจัดการน้ำแสงสว่างและอะไร
น้ำมีแสงมีน้ำนะครับมีออกซิเจน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ความชื้น
ความชื้นออกซิเจนนะ
อ่าใช่ครับอุณหภูมิอย่างเงี้ยฮะ
อ่า ค่ะค่ะ
ก็ต้องเปิดแอร์ให้เขาแต่ก็ไม่ได้เปิดทั้งวัน
อ๋อต้อง อยู่ห้องแอร์เลยเนาะอืม
เพราะ ใช่ใช่เพราะว่ามันต้องคุมอุณหภูมิเพราะว่าพออยู่ในตึกปุ๊บเนี่ยมันก็จะไม่เหมือนสภาพอากาศข้างนอก
อืม ค่ะค่ะ
ใช่ไหมฮะเดี๋ยวมันมีร้อนเย็นอะไรต่างๆทีนี้เราเองอยากให้ผลผลิตมันออกสม่ำเสมอ
อืม
ในขณะที่เราปลูกข้างนอกเนี่ยเราควบคุมไม่ได้ อันนี้เราเป๊ะได้เลยว่าเอ้ย ถ้าเพาะเมล็ดขึ้นมากว่าจะกินเนี่ยนะ45วันเนี่ยโอเคเราเริ่มเด็ดยอดกินได้แล้ว
อ๋ออันนี้คือข้อดีว่าแบบว่าผลผลิตตรงเวลาเป๊ะ
อ่า ตรงเวลาเป๊ะ
อ้าว ไม่ต้องแบบอาศัย ลมฟ้าอากาศอะไรอย่างนี้ที่แบบข้างนอกอย่างนี้เนาะเพราะ
ไม่ต้องอาศัยลมฟ้าอากาศใช่น้ำท่วมก็ไม่ต้องกลัว
น้ำท่วมตอนนี้ก็ไม่ต้องกลัว
ฝนตกก็ไม่ต้องกลัวร้อนจัดแล้งไม่ต้องมีปัญหาครับ
ค่ะ ค่ะ ตอนนี้คือในแง่ของการผลิตถือว่าโอเคอยู่ตัวแล้ว
ตัวแล้ว
ก็คือเดือนหน้าปลูกผัก คะน้าหัวหยิกอย่างเดียวเลยเคลนี่นะคะ
ใช่ใช่ครับจริงๆเราเองมีทดลองปลูกผักประเภทอื่น
อ่า
เยอะเพียงแต่ว่าไอ้ผักประเภทอื่นที่เราทำอ่ะที่มันคือการทดลอง
อ่าฮะ
มันไม่ได้ทำในแง่ของเชิงธุรกิจอ่ะคือยังไม่ได้ทำออกมาเพื่อขายเป็นกิจลักษณะ
ค่ะ อืมอืม
ขายแบบพอทดลองแล้วมีผลผลิตก็ขาย ถ้าไม่มีก็ไม่ขายอะไรเงี้ยทำไมต้องทดลองอย่างที่เรียนพี่ว่าแสงไฟเนี่ยมีผลต่อการเจริญเติบโตของพืช
อืม อืม ค่ะค่ะ
แต่ละประเภทไม่เท่ากัน
ค่ะ อืมอันนี้คือมีคุณผู้ฟังเสนอมาค่ะคุณอุดมบอกว่า
นะครับ ทีนี้
ปลูกหัวปลีฝรั่งไหมอาร์ติโชก
เอ่อ
<laughs> มี demand ไหมบ้านเรา
จริงๆจริงๆพวกเนี้ย
คุณกิตเสนอมา
มี demand หมด นะครับdemand
อ่า
พวกเนี้ยมันหาได้ นะครับ
ค่ะ
สิ่งที่สำคัญที่สิ่งที่เราทำแตกต่างจากคนอื่นไม่ใช่เรื่องเทคโนโลยีการปลูกสิ่งที่สำคัญคือเราเนี่ยรู้จัก
อืม
ตลาดรู้จักลูกค้า
อืมหืม
ในอดีตเนี่ย เกษตรกรเวลาขายสินค้าเนี่ยจะไม่รู้ว่าผู้บริโภคเป็นใคร
อืม ค่ะ ใช่ค่ะ
ไม่สามารถกลับไปขายซ้ำได้ สิ่งที่เราทำเนี่ยหรือเราสามารถที่จะขายซ้ำให้กับลูกค้าเดิมๆได้
อืม ค่ะค่ะ
เพราะฉะนั้นเราเก็บข้อมูลลูกค้าเรารู้ว่าลูกค้าชอบกินเราก็ส่งไปให้เขาปัจจุบันนี้เรามี
อืม
คนซื้อเนี่ยเป็นสมัครเป็นสมาชิก
อืม
นะครับรับผักทุกสัปดาห์ นะครับจ่ายเงินล่วงหน้า
อืม อ๋อเป็น member เนาะจ่ายเงินล่วงหน้าด้วยอ๋อค่ะ
เป็น member เลย จ่ายเงินล่วงหน้าเลยพี่เพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
เราก็ประมาณผลผลิตของเราได้ เรารู้ว่ามีใครซื้อถูกไหมครับแล้วพอเขาซื้อผักเรา
อืม อืม ค่ะ
เราเองผักเราเอาไปแปรรูปวันนี้เราก็ทำแปรรูป
อืม
นะครับพอแปรรูปเราก็สามารถที่จะเอาไปขายเขาได้อย่างผักเราเนี่ย
อืม
พี่ราคาที่ขายอยู่ทุกวันนี้ตกกิโลนึงประมาณ660
เท่าไหร่นะคะ
600กว่า
หกร้อยหกร้อยกว่าต่อกิโลกรัมนะคะ
160 ต่อกิโลกรัม
อ่าค่ะแล้วก็คือขายผ่านออนไลน์อย่างเดียว
ก็ ออนไลน์ เฟซบุ๊กกับ Line OA
ไปซื้อที่ฟาร์มนั้นได้ไหมน่ะข้างหลังนั้นน่ะ
ไม่ขาย <laughs> เพราะว่าฟาร์มไม่มีเจ้าหน้าที่อยู่ประจำ
<laughs> อ๋อ
คือเช้าเช้าเช้ามาเนี่ยน้องๆเขาก็จะมาตัดผักละ
ค่ะ
พอสายๆก็มีคนมารับผักไปส่งละ
อืมอืมอืมค่ะ
บ่ายๆก็เขาก็ทำความสะอาดต่างๆผักก็จะไม่มีตัดเผื่อไว้
ค่ะ ค่ะ อ่าฮะ
แล้วก็เราเองก็จะมีการแปรรูปวันนี้เนี่ยก็แปรรูปเป็นราเมง
อืม
เอาผักเนี่ยไปสกัดเป็นผงแล้วผงไปผสมกับ แป้งกับข้าวใช่ไหม
อ๋อคือตอนนี้เริ่มที่จะสร้างมูลค่าเพิ่มแทนที่จะขายแค่ผักอย่างเดียวก็มาแปรรูปแล้วนะคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ เพราะว่าเราเองวางแผนที่จะขยายตลาดเนี่ยให้มันเติบโตมากกว่านี้
ค่ะ อืมค่ะ
ซึ่งก่อนโควิดเนี่ยเราวางแผนที่จะ ทำรูปแบบแฟรนไชส์แต่ว่าเนื่องจากว่า
อืม ตอนนี้พักไว้ก่อนเนาะ
พอโควิดปุ๊บ ก็เลยพักไว้ก่อนแฟรนไชส์ก็ยังไม่
คงไม่มี demand เท่าไหร่เนี่ยอยากให้คุณอุดม ช่วย สรุปตอนท้ายอ่ะ Key Success เพราะว่าตอนนี้คือเปิดมาเป็นปีที่4แล้วใช่ไหมคะ ว่า Key Success ของการปลูกผักในเมืองแล้วก็ทำแบบโมเดลแบบนี้ค่ะมันมีอะไรยังไงบ้างคะ
Key success หลักๆ ครับ Key success หลักๆที่เลยก็คือว่า ต้องรู้จักลูกค้า หาข้อมูลลูกค้าเทคโนโลยีไม่ใช่ปัญหา
อืม ค่ะ
นะครับแต่ว่ามันมีการลงทุนนะครับการลงทุนเนี่ยมันเป็นเรื่องของระยะยาวคือการลงทุนสร้างฟาร์มเนี่ย
อืม
มันเหมือนลงทุนซื้อที่ดินเพื่อปลูกผัก
อืม
ครับนะครับสิ่งที่สำคัญ ที่ noBitter ประสบความสำเร็จเลยก็คือการรู้จักลูกค้า นะการที่มี Data ของลูกค้าเนี่ยว่าใครชอบกิน
อืม ค่ะ
เพราะพอขายออนไลน์เนี่ยเรามีข้อมูลลูกค้าหมด นะครับอันนี้ผมคิดว่าเป็นสิ่งที่สำคัญที่ผู้ที่จะทำธุรกิจ
อืม
นะครับในแง่ของในปัจจุบันนะ ไม่ว่าจะเป็นปลูกผักหรือขายอะไรก็แล้วแต่ต้องรู้จักลูกค้าอันนี้เนี่ย
อืม
เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดครับพี่แอน
ค่ะ นะคะแล้วก็เรื่องของ Database ต่างๆก็สำคัญนะในการที่จะต้องแบบเก็บ
โอน
ว่าให้เรารู้ว่าเขาเป็นใครยังไงบ้างในการที่จะ
ครับ ใช่ครับ
รู้จักลูกค้ามากขึ้นนะคะค่ะ
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับแล้วก็
แล้วก็ต่อไป next step คือจะทำอะไรเพิ่มคะ
next step เนี่ยตอนนี้เนี่ยเราก็ระดมทุนรอบที่สองเพราะว่าเราจะขยายการปลูกมากกว่านี้แล้วก็เราก็จะทำผลิตภัณฑ์แปรรูปมากกว่านี้
อืม
รวมทั้งเรากำลังทำวิจัยกับหลายมหาวิทยาลัยนะครับตั้งแต่เพาะเมล็ดเอง
อือหือ อืมค่ะ
นะครับเพราะว่าการเพาะเมล็ดเองได้เนี่ยเราจะคุมคุณภาพของผักได้ นะครับเราวิจัยในแง่ของการทำเป็นผง
ค่ะค่ะ
นะครับวิจัยในแง่ของ
อือหือ
การทำเป็นอาหารสำหรับผู้ป่วย
ค่ะ
ครับอันนี้คือสิ่งที่เราไปแล้วเราก็จะเอาเงินเนี่ยมาระดมทุนมาทำตรงนี้ ขยายแบบนี้
อืม โอเคนะคะ
ครับแล้วก็แฟรนไชส์ก็คงหลังจากนี้ครับพี่หลังจากคลายล็อกดาวน์ก็กลับมาแฟรนไชส์
แฟรนไชส์ก็หลังจากเศรษฐกิจฟื้นเนาะแล้วก็จะมีการต่อยอดนะต่อไปเรื่อยๆแปรรูปต่างๆเป็นนู่นนี่น่าสนใจเดี๋ยวไว้มี
ใช่ครับพี่ครับ ใช่ครับ
episode ใหม่มาพูดคุยกันใหม่นะคะคุณอุดมที่ปกค่ะดรอุดมค่ะ
ได้ครับ คร
ค่ะวันนี้ขอบพระคุณมากนะคะที่มาพูดคุยแลกเปลี่ยนเรื่องใหม่ๆให้ฟังกันนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ับผม ครับขอบคุณมากครับ ได้ครับ ครับสวัสดีครับพี่แอดครับ
ค่ะค่ะ
รายการลับคมธุรกิจ โดยดร.นงนาถ หานวิไล